อ่ะโอเคครับมากันในแพท OB44 ครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครนะฮะว่าแต่ละตัวครับถูกปรับอะไรบ้างนะ มาเริ่มกันที่Barikแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะรีวิวเป็น เซตของ Front Line ทั้งหมดเลยนะฮะอ่ะก็จะมีให้เลือก Legendary Card ครับก็เลือกสักอย่างหนึ่งฮะอะไรก็ได้นะ ชอบสายไหนก็เลือกสายนั้นฮะก่อนหน้านี้เดี๋ยวพูดเกี่ยวกับเรื่องการ โดนลบ buff ก่อนฮะ จากปกติฮะเราจะได้โบนัส damage เวลาตั้งป้อมใช่ไหมแล้วเรายิงตัวที่ป้อมยิงอยู่ฮะมันจะได้โบนัส damage ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ถูกปรับออกไปนะฮะทำให้Barikยิง ตรงๆเลยไม่มีโบนัส damage นะครับ ถูกปรับออกไปนะครับ แต่เพิ่ม ความแรงให้กับ ปืนของเราฮะทำให้ปืนเรายิงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะยิงได้แรงขึ้นนะครับ นิดหน่อยนะ <laughs> อ่ะ แล้ว Legendary Card ของเขามีอะไรบ้างครับ ใบแรกฮะเพิ่มความแรงให้กับป้อมปืนครับ จากปกติป้อมปืนของเราจะยิงอยู่ที่ 150 ใช่ไหมตอนนี้เป็น 180 แล้วนะครับอ่ะลองกด K ดูฮะ ดูที่ skill Q ฮะ จะเห็นว่า 150 นะครับ เพิ่มความแรงให้ปืนป้อมปืนของเราเป็น 180 ฮะ อันที่ 2 ครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเพิ่มความแรงให้ปืนล่ะ ปุ๊บ ป้อมปืนก็จะเหลือ 150 ครับ แต่เราจะยิงแรงขึ้นฮะ ยิงแรงขึ้นก็หมายถึงว่ากระสุนของเราจะไม่แตกตัวมากขึ้นนะอยู่ที่ 400 500อยู่ที่ประมาณ 450 นะครับ 450 ถึง 500 กว่าๆ500 ต้นๆนะ สมมติผมปรับเป็นสายป้อมปืนล่ะ แล้วจะดู damage ของปืนกันนะฮะ อยู่ที่ 400 ต้นๆฮะ 400 ต้นๆเล็งหัวก็ ไม่โดนนะครับ โดนหัวก็ 690 กว่า อ่ะมันเหมือนกับกระสุนมันจะกระจายกว่าเดิมครับ ซึ่งถ้าเราตีบวกให้ปืนนะ เป็น เนี่ยฮะ ตีบวกให้ปืนเป็นสายยิงปืนฮะ ก็จะยิงแรงขึ้นให้Fernandoเลือดขึ้นแป๊บหนึ่ง นะครับ 496 470 กว่านะฮะ เห็นไหมว่ากระสุนของเราจะประมาณจะบีบตัวขึ้นแล้วเราทำ damage ได้ง่ายขึ้นนะฮะ ประมาณนี้แหละสายปืนนะฮะ อ่ะใบที่ 3 ครับเพิ่ม ความทนทานให้กับ barrier ฮะ 4,000 หน่วยครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้จะใช้อะไรวัดนะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะว่ามันคือเพิ่ม barrier ให้หนาขึ้น 4,000 หน่วยนะครับ มากันที่ตัวที่ 2 ครับ Fernando ฮะ ก็ก่อนจะพูดเรื่อง Legendary Card เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า Fernando ครับเวลายิง fireball ฮะจะทำโบนัส damage ให้กับศัตรูที่อยู่ด้านหลังด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้ฮะ ไม่ทำแล้วครับ จะเหลือแค่ 450 ทุกตัวฮะ ที่เรียงอยู่ครับ ไม่ว่าจะเรียงอยู่กันอยู่ตรงไหนฮะ จากปกติเราจะทำโบนัส damage เยอะนะฮะ เหยียบถึงพันก็มีนะครับ ก็ 450 ล้วนนะครับ อย่างที่เห็นตะกี้นะ อ่ะ ก็ถูกเอาออกไปครับสำหรับโบนัส damage ครับ แต่มาเพิ่มเป็นLegendary Card อันนี้แทนนะครับ ใบแรกครับ Legendary Card ฮะ ก็คือกางโล่ได้ Infinity ฮะ จากปกติเวลาเรากางโล่เนี่ยเราจะมีระยะเวลาจำกัดใช่ไหมซึ่งพอถึงระยะเวลานั้นปุ๊บโล่มันจะหุบเองใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเรากางโล่ได้ยาวเลยฮะเขาบอกว่า Infinity เลยนะครับแล้วก็ cooldown เหลืออยู่แค่ 8 วินาทีครับ ซึ่งถ้าออก item ลด cooldown ไปอีกก็จะโอ้โห ใบที่ 2 ครับของ Legendary Card นะครับก็คือ Fireball นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเอาโบนัส damage ของ Fireball ฮะมาอยู่ใน Legendary Card อันนี้แทนนะครับ 30% ฮะ เรามาลองดูกันว่าด้านหลังจะโดนเท่าไหร่นะปั๊บ
Enemies are firing on me.
โอ้โห ตัวแรกนี่ก็ 585 แล้วเหรอ โอ้ Fireball ยิงแรงขึ้นฮะ ยิงแรงขึ้นกว่าเดิมจากปกติ 450 ครับ อันนี้เพิ่มขึ้นฮะ
They're getting
ตัวหลังสุด 936 เลยฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะ โบนัส Fireball โบนัส damage ของ Fireball จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ใครเล่นสาย Fireball ก็จัดกันตรงนี้นะ สุดท้ายครับก็จะ regen เลือดตัวเอง 40% ครับ เมื่อ HP นะครับต่ำกว่า 15% ครับ regen 40% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะฮะ เรามาลองดูกันว่ามัน work ไหม ดูสิ regen ไหมอึบจะตายแล้ว จะตายแล้ว อ้าว เฮ้ย เด้งเองฮะ เด้งเองครับ เลือดเด้งเองฮะ เราไม่ต้องทำอะไรฮะ เอ้ย หมดแล้วฮะ เหมือนจะมี cooldown อยู่นะ Cooldown 45 วินาทีนะครับ มี cooldown อยู่ 45 วินาทีครับ แต่เด้งเลือดได้เร็วอยู่นะ เด้งเลือดสู้แทนได้เร็วอยู่นะ ทำให้เราได้ยืนนานขึ้นนะครับ ในบางครั้งที่ออกไปปุ๊บตาย ออกไปปุ๊บตายนะ ตรงนี้อาจจะเอามาพลิกเกมได้นะครับ อ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันอีกรอบครับว่ามันเด้งได้แรงแค่ไหนนะ ถ้าเรายืนสวนนะครับ ปรับ โอ้โอ้โอ้ ได้เยอะอยู่นะ โอ้โห พอสมควรนะฮะ ใบนี้ นะครับ แต่ cooldown นานหน่อยนะครับ 45 วินาทีนะฮะ แต่ช่วยกู้ชีวิตได้นิดหน่อยนะครับ จำเลยนะ ตัวที่ 3 ครับ เต่า Makoa นะฮะ ก็ นะถูก nerf อะไรไปบ้างนะ เอาเรื่อง nerf ก่อนนะครับ เรื่อง nerf ก็คือเมื่อเรา ดึงศัตรูมาครับ จากปกติเวลาเราดึงศัตรูปุ๊บ แล้วดึง เราจะสร้างโบนัส damage นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันไม่สร้างแล้วนะครับ ยิง 600 กว่า เดี๋ยวเอาใหม่ 2 1 นะฮะ ไม่สร้างแล้วนะครับ ซึ่งปกติจะมีระยะเวลาโบนัส damage อยู่ประมาณ 2 3 ถึง 4 วินะครับจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ถูกเอาออกไปแล้วนะครับ ไม่มีโบนัส damage แล้วนะครับ Legendary Card ของ Makoa นะครับ ใบแรกฮะก็เพิ่ม HP ให้ตัวเองครับ 1,500 หน่วยฮะ ซึ่ง ถ้าใส่กับเซตปกติไม่มีบวก HP เนาะ ก็เป็น 6,300 นะครับ โบนัส damage ก็ไม่ได้เท่าเดิมฮะ 650 นะครับ อ่ะใบที่2ครับก็คือ ได้รับโบนัส damage 80% ครับซึ่งโบนัส damage ในเมื่อ hook ฮะจะมาอยู่ตรง Legendary Card อันนี้แทนนะครับ ก็ 80% นะเยอะกว่าปกติด้วยนะปกติมันไม่ถึงขนาดนี้นะ ยิงมานี่ปุ๊บ นะครับ 1,170 นะครับโคตรแรงเลย โคตรแรงเลยฮะ ใช้ได้เลยฮะใครชอบ hook ดึงยิงนะฮะก็จัดกันได้ครับยิงแรงมาก 1,170 เลยทีเดียวนะ ใบที่3ครับ เป็นการวางโล่ฮะวางโล่บนพื้นได้นะครับ ซึ่งปกติเวลาเราวางโล่นะเราจะวางแบบตัวมันติดเต่าใช่ไหมตอนเนี้ยเรากดวางปุ๊บโล่มันวางอยู่กับพื้นได้แล้วฮะ
Cold. Cut the real me.
มาที่ตัวต่อไปครับ Ruckus ครับก็ ตอบปกติฮะเราจะกด Q ฮะมันจะต้องกดตรงที่ payload ใช่ไหมแต่ตอนนี้เรากดได้แล้วนะครับ กดตรงนี้ได้เลยกดที่ขวาต่อก็ได้ฮะ กดได้2อย่างเลยครับตรงนี้ไม่ต้องใช้ payload แล้วนะครับกดที่ไหนก็ได้นะครับแต่จะลด damage นะครับอัตราการลด damage นะมันจะน้อยลงฮะจากปกติเราลด damage ได้ถึง 50% ใช่ไหมตอนนี้ลด damage ได้แค่ 30% เท่านั้นเองนะครับ แล้ว Legendary Card ของเขาฮะมีอะไรบ้างครับอันแรกนะครับเมื่อเราใช้ skill กด Q นะครับก็จะทำให้เรา ได้เกราะมากขึ้นเป็น2เท่านะครับ จากปกติคือเรากันได้แค่ 30% นะครับเวลาเรากดฮะเรากันได้ถึง 60% นะครับ แต่ระยะเวลาก็เท่าเดิมนะ <laughs> แต่เพื่อนๆเพื่อนๆได้ด้วยนะข้อดีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแท้งที่ดูเหมือนจะเป็นแท้งมากขึ้นนะถ้าเล่นเซตนี้นะครับกด TT เลย อันที่2ครับเมื่อเราใช้ skill dash นะฮะซึ่งปกติเราจะ dash ได้2ทีใช่ไหม เอาปกติก่อน ปกติเรา dash ปั๊บเห็นไหมฮะจะมี2ชาร์จครับอยู่ที่ skill F ครับแล้วก็ cooldown 3วิ แล้วก็ dash ชึบ นะครับรอ นะครับแต่ถ้าเราเล่นเซตนี้ฮะเราจะ dash ได้ถึง3ทีฮะเห็นไหมครับเลข3โชว์อยู่ด้านล่างฮะ cooldown เท่าเดิมฮะแต่เก็บ stack ได้ถึง3นะครับ1 2ยัง2ยัง2ฮะ3เก็บ stack ได้ถึง3ฮะ นี่แล้วก็สามารถ บินขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะครับเงยหน้านะฮะ <laughs> กด F เฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องเงยหน้านะครับ แค่กด F เฉยๆนะฮะ มันก็จะพุ่งตัวขึ้นไปด้านบนฮะ แปลกดีครับ อันนี้คือกระโดดนะ แต่ถ้ากด F เฉยๆก็ประมาณนี้ฮะ ซึ่งถ้าเรากด F ไปแล้วก็กดทิศทางด้วย มันจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะฮะ แล้วแต่ทิศทางที่เรากำหนดนะครับ กด F เฉยๆก็พุ่งไปด้านบน ประมาณนี้ฮะ อันที่3ครับ ก็เพิ่มลูกกระสุนครับ จากปกติเรามีอยู่ 200 ใช่ไหม ตอนนี้เรามีถึง 300 ฮะ ดูที่ skill คลิกซ้ายของผมฮะ จะมีอยู่ 300 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเซตปกตินะ จะอยู่ที่ 200 ฮะ เพิ่มมาอีก100หนึ่งสาดมันเลยนะฮะ ใครเอา Ruckus เป็น damage นะครับสำหรับเกมไหนที่มี 2 แทงก็จัดไปฮะ 300 นัด <laughs> อ่ะ มาดูTorvald ครับ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ มีแค่แก้ bug เฉยๆนะครับ อ่ะ จะมีก็ Legendary Card ครับ เมื่อเราใช้ skill Runic Blast นะครับ Runic Blast เมื่อเราใช้ skill Runic Blast นะครับ จะทำให้ศัตรูติดสถานะเพิ่มขึ้นอีก 1 วินะครับ ก็คือติดไหม้นะฮะ
I warned you.
จากปกติมันอยู่แค่ 2 วิใช่ไหมใบที่ 2 ครับ ก็เมื่อใช้ skill Protection ครับ ให้เพื่อนร่วมทีมครับ จะบวก damage ครับ ให้เพื่อนร่วมทีมเมื่ออยู่ในสถานะ Protection นะฮะ 40% นะครับ ก็เอาอันเนี้ยฮะใส่ให้เพื่อนร่วมทีมครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็จะยิงแรงขึ้นฮะ แต่ตรงนี้ไม่มี bot ที่ยิงได้นะฮะ ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ อ่ะอันที่ 3 ครับ เพิ่มระยะเวลา recharge ครับ อีก 1.5 วินาทีครับ เวลาเรา recharge หรือกดคลิกขวาฮะ อ่ะ เราจะชาร์จนานขึ้นกว่าเดิมครับ อีก 1.5 วินาทีฮะ มาพูดกันในเรื่องการ์ดฮะการ์ดบางตัวก็จะมีการเปลี่ยนชื่อบ้างนะครับ บางตัวก็เปลี่ยนสถานะบ้างครับ ก็ของ Barik ฮะไม่มีเปลี่ยนนะครับอ่ะของ Fernando ฮะก็ใบนี้ครับเพิ่ม movement speed เมื่อกางโล่ฮะจากปกติที่มันขั้นแรกครับอยู่ที่ 5% ครับ ขั้นสุดท้ายก็อยู่ที่ 20%นั่นเองนะครับกางโล่แล้ววิ่งเลยนะ <laughs> แล้วคู่กับกางโล่ไม่จำกัดด้วยนะ ลองไปคิดสภาพกันดูนะ <laughs> อ่ะแล้วตัวต่อไปฮะ ตัว Makoa ฮะ ตัวเต่าครับ ก็มีใบนี้ครับที่ปกติมันจะเพิ่ม HP 600 ใช่ไหมใบนี้ครับก็คือเมื่อ HP ต่ำกว่า 40% ครับ ก็จะลด cooldown ของ Shell Spin ครับ skill ที่เอาไว้วิ่งหนีนั่นเองนะครับ กด F นะฮะลด cooldown ของ Shell Spin 25%ครับ สูงสุดก็คือ 100%ครับ วิ่งหนีไปไกลเลยนะฮะ มีใบเดียวครับที่เปลี่ยนนะ สำหรับการ์ดครับบางใบฮะก็จะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็บางใบก็จะเปลี่ยนรูปนะครับ ซึ่ง ผล การแสดงผลนะครับยังปกติอยู่นะไม่ต้องให้ผมแปลใหม่นะฮะ <laughs> มันแค่เปลี่ยนรูปเฉยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าบางใบมันก็เท่ขึ้นนะ ใบไหนที่จะเปลี่ยนรูปบ้างนะครับ ดูง่ายๆฮะก็จะมีคำว่า temp picture นะ สมมุติว่า เนี่ยฮะ temp art นะใบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนหลังจะมีการเปลี่ยนรูปนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะไม่มีรูปของมันนะครับก็จะเป็นรูปสำรองไปก่อนนะบางใบก็เปลี่ยนรูปแล้วนะอันนี้ยังไม่เปลี่ยนรูปนะครับ ก็เป็นรูปสำรองไปก่อนนะฮะ รอมันเปลี่ยนรูปให้ที่หลังนะครับ สำหรับ รีวิว Front Line ฮะของ Legendary ฮะก็เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวคลิปหน้าฮะเดี๋ยวจะมารีวิว Legendary ของเซตอื่นๆฮะ Damage Flank Support นะครับ ซึ่งจะปล่อยไปทีละเซตทีละเซตแล้วกันจะได้ดูกันง่ายๆนะฮะอ่ะโอเคครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็เจอกันใหม่ฮะคลิปหน้าครับ หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็เจอกันครับ สวัสดีครับ